วันนี้วันหยุดนะคะ ก็รื้ออุปกรณ์นิดนึง เราก็มาทำน้ำชากินกันค่ะ ตัวนี้เป็นใบชาเวียดนามนะคะ เราก็ถ้าต้มออกมาเนี่ย เขาก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ แล้วแต่ว่าเราต้มนานหรือว่าทิ้งนานขนาดไหน ก็เราก็จะใส่ตัวมะตูมแห้งสองชิ้นด้วยนะคะ ซึ่งตัวมะตูมเนี่ยเขาก็จะไปเพิ่มความหวานให้ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย ก็จะใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ สัดส่วนเนี่ยจริงๆเราก็กะไปเลยปกติอะเราต้มเราก็จะใช้ใบชาอยู่ที่หกช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มะตูมแห้งประมาณ สองถึงสาม ชิ้น เมื่อก่อนน่ะก็ติดน้ำตาลนะ ก็กินน้ำตาลตลอดต้องใส่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปรับโดยที่ไม่ใส่น้ำตาลแล้ว หลีกเลี่ยงอาหารก็พยายาม อืม ไม่กินน้ำตาลเลยนะคะ แต่ก็ยังอดสั่งกาแฟได้ <chuckles> ไม่ได้อยู่ กาแฟก็ยัง อ่า ก็ใส่เป็นกาแฟหวานน้อยนะคะ ชาเขียวหวานน้อยนะคะ ก็ปรับไปเนาะ นี่ค่ะ ตั้งไว้แค่น้ำเดือดนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟเลย แล้วเราก็จะอบเขาไว้ อบเขาไว้สีเขาก็จะเข้มแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามากรอง จากนั้นก็ใส่ ใส่แก้วใส่ภาชนะดื่มได้เลยนะคะ จะทานเป็นชาร้อนก็ได้ หรือจะเก็บไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นเป็น อ่า เป็นชาเย็นเอาไว้มาทานก็ได้นะคะ ตรงเนี้ยพอเราปรับการกินหลายๆอย่างนะคะ โดยเฉพาะน้ำตาลน่ะ แรกๆก็จะรู้สึก อืม ไม่ ไม่ค่อยชอบตัวเอง รู้สึกแบบโหยหิวนะคะ แต่ว่าพอได้ปรับแล้ว การกินหวานน้อยเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะคะ อย่างน้อยสั่งหวานน้อยทุกอย่างนะคะ พวกกะเพราส้มตำเวลาเราสั่งเราก็จะไม่ใส่น้ำตาลเลย ลองปรับการกินดูนะคะ